สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง เอ็มซ่า Channel Android นะครับกลับมาเจอกันเป็นประจำแบบนี้นะครับกับช่องของเรานะครับคลิปนี้ก็มีราคามือถือแล้วก็โปรดีๆนะครับมานำเสนอให้กับทุกท่านเหมือนกับคลิปที่ผ่านๆมานะครับโดยคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึง Oppo A เจ็ด นะครับบางท่านมองอาจจะเห็นว่ามันเหมือนกับ Oppo F เก้า นะครับซึ่งมันก็เหมือนกันจริงๆนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจะต่างกันแค่เพียงในเรื่องของกล้องแล้วก็ในเรื่องของสเปคแล้วก็ในเรื่องของหลายๆอย่างที่อยู่ในเครื่องนะครับแต่ว่าภายนอกเนี่ยคือเหมือนกันแทบจะแยกไม่ออกนะครับระหว่าง Oppo F เก้า แล้วก็ Oppo A เจ็ด นะครับแต่ว่า Oppo A เจ็ด ก็จะมีบางอย่างที่ดีกว่า Oppo F เก้า นะครับแต่ที่แน่ๆเลยก็คือ Oppo A เจ็ด จะเหมาะกับคนที่มีงบน้อยนะครับแล้วก็เน้นความประหยัดความคุ้มค่านะครับแต่ว่าอยากจะได้สมาร์ทโฟนที่เน้นเซลฟี่นะครับมีกล้องคู่แล้วก็ดีไซน์ที่สวยงามแบตเตอรี่เขาให้มาถึงขั้นที่ว่าอึดที่สุดเลยนะครับแถมก็ยังได้ใช้ ColorOS เวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับที่มีลูกเล่นมากมายแล้วก็หลากหลายจึงเหมาะกับหลายๆท่านที่อยากได้สมาร์ทโฟนในราคากลางๆแบบนี้นะครับโอเคก่อนที่เราจะไปรับชมในรายละเอียดของคลิปนะครับก็เหมือนเดิมกับทุกคลิปที่ผ่านมาคืออยากจะฝากทุกท่านให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเรานะครับทั้งสองช่องเลยคือช่องนี้ Android แล้วก็อีกช่องคือช่อง iPhone นะครับช่องของเราเน้นในการนำเสนอราคาแล้วก็โปรโมชั่นแล้วก็สอนวิธีการซื้อนะครับถ้าท่านไหนอยากจะทราบถึงวิธีการซื้ออยากจะทราบถึงรายละเอียดของโปรในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเดือนว่ามีมือถือรุ่นไหนลดบ้างแล้วก็มีมือถือรุ่นไหนราคาโปรเป็นอย่างไรนะครับกดติดตามช่องของเราไว้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับเราจะไปดูกันที่สเปคของเจ้าตัว Oppo A เจ็ด กันแบบคร่าวๆก่อนนะครับว่ามันมีสเปคเป็นอย่างไรน่าซื้อไหมนะครับ Oppo A เจ็ด ตัวนี้นะครับถึงจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับ Oppo F เก้า นะครับแต่ว่าหน้าจอเขาจะเล็กกว่า F เก้า อยู่นิดหน่อยนะครับคือมีหน้าจออยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วนะครับแล้วก็ความละเอียดของหน้าจอเนี่ยจะเป็นแค่ เอช ดี Plus นะครับแต่ว่า F เก้า เนี่ยเขาจะเป็น Full เอช ดี Plus นะครับในส่วนของกล้องที่เหมือนกันนะครับด้านหลังเป็นกล้องคู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าความละเอียดของกล้อง Oppo A เจ็ด เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านแล้วก็ สอง ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ความละเอียดกล้องหน้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับหน่วยประมวลผลหรือว่า ซี พี ยู ให้มาเป็น Snapdragon เลยนะครับเป็น Snapdragon สี่ห้าศูนย์ Octa Core หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับมาพร้อมกับแรม สี่ กิกนะครับแล้วก็หน่วยความจำภายในหรือว่า ROM ให้มา หกสิบสี่ กิกแล้วเราก็สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับแบตเตอรี่อย่างที่ผมได้เกริ่นไปนะครับคือมีความอึดพอสมควรเลยนะครับอยู่ที่ สี่พัน สองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์คือสามารถใช้งานได้ยาวๆจริงๆนะครับสำหรับ Oppo A7 ในส่วนของรายละเอียดก็อย่างที่ได้พูดไปกล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับสามารถถ่ายเซลฟี่ได้สวยในมือถือราคางบประมาณกลางๆแบบนี้นะครับกล้องหลังก็จะเป็นกล้องคู่มีความละเอียดที่ สิบสาม แล้วก็ สอง ล้านพิกเซลนะครับให้จอมาใหญ่จุใจแน่นอนนะครับ หกจุดสอง นิ้วแต่ว่าอาจจะสู้ Oppo F9 ไม่ได้ในส่วนที่ว่าเป็นแค่หน้าจอแบบ เอช ดี Plus นะครับแล้วก็หน่วยประมวลผลเนี่ยก็เหมาะสำหรับการเล่นเกมหรือว่าการใช้งานทั่วไปนะครับนี่ก็เป็นสรุปในส่วนของสเปคคร่าวๆแล้วก็เทียบในส่วนของ F9 แบบคร่าวๆให้ท่านทราบนะครับว่ามันต่างกันอย่างไรบ้างถึงแม้ว่าหน้าตามันจะเหมือนกันนะครับเราจะไปกันที่โปรค่ายแรกเลยนะครับค่ายนี้จะเป็นราคาที่ถูกที่สุดในช่องของเราเลยนะครับก็คือเป็นค่าย ดี แท็ก นะครับแต่ว่าข้ออยากตำหนิหน่อยก็คือเน็ตของ ดี แท็ก จะช้านิดหนึ่งนะครับเป็นโปรของการย้ายค่ายนะครับ Oppo A7 นะครับมีอยู่สองสีให้ท่านเลือกนะครับคือมีสีทองแล้วก็สีฟ้านะครับฟ้าหรือว่าน้ำเงินนะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับเหมือนเดิมถ้าท่านได้ชมคลิปในช่องของผมก็จะทราบว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับก็คือกดที่ถัดไปนะครับเมื่อท่านเลือกสีได้ก็จะมาเจอกับราคานะครับราคาก็มีแค่โปรเดียวนะครับคือเดือนละหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมกับชำระค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับท่านก็คลิกเลือกที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเมื่อคลิกที่ราคาเสร็จนะครับก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับเป็นการเลือกแพ็กเกจรายเดือนนะครับก็คือเลือกที่หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนให้เน็ตมา ยี่สิบ กิกแล้วก็ให้โทรมา สามร้อย นาทีทุกเครือข่ายนะครับด้านล่างที่ท่านเห็นก็จะเป็นในส่วนของการสรุปราคาทั้งหมดนะครับที่ท่านต้องจ่ายคือราคาเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ราคาค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าอีก หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทรวมทั้งหมดที่ท่านต้องจ่ายในวันที่รับเครื่องก็คือ สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับเมื่อท่านเช็คราคาแล้วนะครับก็มาติ๊กตรงนี้นะครับที่ข้าพเจ้าได้อ่านและยินยอมผูกพันปฏิบัติตามข้อกำหนดของเขานะครับเราก็ติ๊กถูกเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ไปคลิกที่คำว่าถัดไปในมุมขวาล่างที่ท่านเห็นนะครับเราก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับเป็นรายละเอียดสินค้าที่เราซื้อแล้วก็โปรที่เราซื้อนะครับเป็น Oppo A7 ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็โปรที่เราเลือกคือเดือนละหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็ชำระค่าบริการล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมภาษีก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทพอดีด้านขวาก็จะเป็นสรุปข้อมูลคำสั่งซื้อนะครับก็คือจ่ายทั้งหมด สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทเสร็จแล้วเราก็คลิกที่คำว่าถัดไปท่านก็จะมาเจอกับหน้าสุดท้ายนะครับหน้านี้ให้ทุกท่านใส่ข้อมูลส่วนตัวนะครับทั้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอีเมลเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ที่ผมเน้นทุกคลิปคือท่านต้องถ่ายรูปบัตรประชาชนแล้วก็ส่งไปให้ ดี แท็ก นะครับแล้วก็กดที่คำว่าถัดไปทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการย้ายแบบออนไลน์นะครับคือทำเองที่บ้านที่คอมพิวเตอร์ของท่านหรือว่าที่มือถือของท่านได้เลยแต่ว่าถ้าท่านทำไม่เป็นหรือว่าไม่สะดวกนะครับก็สามารถไปทำที่ ดี แท็ก ก็ได้นะครับเดี๋ยวพนักงานเขาจะแนะนำในการย้ายค่ายให้ทุกท่านนะครับโปรต่อไปจะเป็นโปรแบบไม่ต้องย้ายค่ายนะครับคือจะไปซื้อเบอร์ใหม่หรือว่าจะเป็นลูกค้ารายเดิมของเขาอยู่แล้วก็ซื้อได้ราคานี้นะครับก็คือเป็นค่าย True Move นะครับเป็นรุ่น Oppo A7 ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับมีสองสีให้เลือกเหมือนกัน ราคาปกติจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ท่านก็จะได้ส่วนลดถ้าท่านไปซื้อแบบพ่วงโปรของเขานะครับ เปิดเบอร์ใหม่หรือว่าย้ายค่ายหรือว่าเปลี่ยนเติมเงินเป็นรายเดือนก็จะได้ราคานี้นะครับ คือ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ในส่วนของรายละเอียดโปรนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ ถ้าท่านเลือกโปร แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ท่านก็จะซื้อเครื่องได้ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับชำระค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ท่านซื้อเครื่องก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ โปร แปดเก้าเก้า ให้อินเทอร์เน็ตมาใช้ทั้งหมด ยี่สิบแปด กิกนะครับ แล้วก็ให้โทรทุกเครือข่ายมา สี่ร้อย นาที ตรงกลางเป็นโปรเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ โปรนี้ซื้อเครื่องได้ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ชำระค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ท่านซื้อเครื่องก็ประมาณ ห้าพัน บาท โปร หกเก้าเก้า ให้อินเทอร์เน็ตมาทั้งหมด สิบแปด กิกนะครับ ให้โทรทุกเครือข่ายมา สามร้อย นาที โปรสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ซื้อเครื่องได้แพงขึ้นมาหน่อยนะครับ คือซื้อเครื่องได้ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ พร้อมกับชำระค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า หนึ่งพัน บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ท่านซื้อเครื่องก็ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ โปร ห้าเก้าเก้า เนี่ยให้อินเทอร์เน็ตมาทั้งหมด สิบสี่ กิกนะครับ แล้วก็โทรทุกเครือข่าย สองร้อยห้าสิบ นาที ทุกโปรที่ผมพูดมาก็จะใช้ Wi-Fi ของ True แบบไม่อั้นนะครับ เราจะไปดูกันต่อที่ค่ายสุดท้ายนะครับ เป็นค่าย AIS นะครับ ค่าย AIS ก็มี สอง สีให้เลือกนะครับสำหรับ Oppo A7 ราคาเครื่องเปล่าเท่ากันเลยที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าท่านไปซื้อแบบติดโปรกับเขาราคาก็จะเหมือนกันหรือว่าใกล้เคียงกันกับค่าย True Move นะครับ ก็คือราคาเริ่มต้นที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็มี สอง โปรให้เลือกนะครับ ก็คือเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็คือซื้อเครื่องได้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายล่วงหน้าอีก หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท ก็รวมประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ อีกโปรก็ซื้อ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ ชำระล่วงหน้าอีก หนึ่งพัน ก็จะจ่ายประมาณ ห้าพันห้าร้อย ก็เหมือนกันกับทางค่าย True Move นะครับ ถ้าท่านสงสัยในรายละเอียดของโปรแต่ละค่ายเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้ทุกท่านได้เข้าไปดูในรายละเอียดได้นะครับโอเคนะครับ ก็เป็นสรุปทั้ง สาม ค่ายมือถือนะครับ แล้วก็มีราคาที่ต่างกันไปเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าราคาที่ถูกสุดก็จะเป็นแบบย้ายค่ายของ ดี แท็ก นะครับ จะซื้อได้เริ่มต้นที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าในส่วนของค่าย True แล้วก็ค่าย AIS นะครับ ก็มีราคาที่ใกล้เคียงกัน ราคาเริ่มต้นที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ก็เป็นสรุปการซื้อแล้วก็สรุปโปรในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านที่อยากจะซื้อมือถือ Oppo A7 นะครับ แต่ไม่อยากจะไปถามพนักงานที่ร้านหรือว่าที่ช็อปนะครับ ก็มาดูคลิปในช่องผมได้นะครับ เราจะมีลงให้ท่านดูทุกวันสำหรับคลิปของ Android นะครับ โดยเปลี่ยนกันไปในแต่ละวันนะครับ แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน ถ้ามีรุ่นไหนที่ลดราคาหรือว่าน่าสนใจช่องของเราก็จะนำมาทำคลิปเพื่อที่จะนำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลมือถือว่ามีรุ่นไหนลดบ้างนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.